ติดต่อ ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนครับ ก่อนเข้ามา ควรจะโทรติดต่อ ก่อนนะครับ ต่อที่ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า แปด ศูนย์ สอง สาม หกนะครับ สวนยายเภานครนายกนะครับโทรคนละสองร้อยนะค่ากางเต็นท์เอาเต็นท์มาเอง นะครับ นี่ขณะวันจันทร์นะฮะก็มี หลายเต็นท์อยู่ เป็นก็สิบกว่าเต็นท์นะคร่าวๆนะครับวันนี้ก็จุดลง ของชั่วคราวนะฮะบริเวณนี้ นะครับจุดลงของชั่วคราวมี รถเข็นให้นะครับ เข็นสัมภาระ หลายคันนะครับอันนี้ผมก็มาครั้งแรกครับ ที่เท่าที่มองเห็นก็ลานกว้างอยู่ จุดต่อปลั๊กไฟต่อพ่อไฟก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับ นะตอนนี้เราไปดูทำเลแล้วครับตอนนี้ก็ขนย้ายครับ
อืมครับ
ก็มันมีแบบไอ้ เนี่ยนะเขาก็ม้วนไว้อะเห็นปะ แต่กระทับไว้นั่นนะ
ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้ง
กับข้างหลังเนี่ยถ้าเปิดมันก็ม้วนได้
เออ
ข้างเนี้ยคือหมายถึงว่าต้องไม่ต้องยกขึ้นเนี่ย
ไม่ต้องยกหรอก
เอาแบบนี้อ่ะ
พับไว้ก็ม้วนพับไว้ก็ม้วน
จะได้จะได้จัดถูก หนักนะตอนยกก็เลยแยกออก
นี่มันก็เลย อันนี้สอง อันนี้ไม่ได้ปรับขนาดนี้เลย มันจะหนีกินเลย
สนิมอะไร
มันจะหนีที่กากจริงๆเลย วันนี้คนเยอะนะสวนนี้นะสวนเมื่อกี้ไม่มีคนเลย
แล้วนั้นมันไม่มีน้ำไง
เออคนก็อยากเล่นน้ำอย่างน้อยได้ยินเสียงน้ำแง้ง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 หน่อยนะ
อืม เอา
จริงเลย ฝั่งไหนจำผิดเลย
ถูกแล้ว จะมีที่ผูกข้างใน ผูกเตะผูกไฟชิดเข้ากับเสาเต็นท์
ต้องไปเดินฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นเลย อ๋อต้องใส่นี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาใหม่สิ เอาเฮ้ยมันต้องใส่ยังไงอ๋อต้องใส่นี่อ่ะ ทำลืมปะเนี่ยลืมปะเนี่ยเขาสอนนะเนี่ยที่ตะลุง
อะไรไม่รู้พอกลางเขาอย่างเงี้ย
ตะลุงแกสอดสอนเฮ้ยต้องให้ตึงนิดนึง
เพราะไม่เอาแบบเขาเอาแบบเขา
เอาเหรอ
เอาแบบเขาเพราะว่ามันมันหลุดได้ว่ะ
ยุ่งเหรอ เหรอ
อย่างเงี้ยมึงยังไงมึงก็ไม่ขึ้นไอ้ไอ้ นั่นเขาดึงอย่างนี้อย่างนี้ มันแล้วแต่นะเราก็ไม่รู้เทคนิค
แล้วแต่
แต่อย่างเงี้ยมันมันไม่ไปไหนอยู่แล้ว
อืม เอาสมอง เดี๋ยวพี่จะแบบน้ำก่อนนะ
จ้ะได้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 
รู้สึกไม่ค่อยสบายเลย
จ้ะจ้ะ
ใส่แก้วใหญ่ดีนะเนี่ยเท่าเขียวอ่อนแล้วพอเขา รุ่นเนี้ยเท่าเขียวอ่อนแล้ว
ประมาณประมาณ แต่แรกตรงกลางมันสูงนะ
เออลองสูงลอง
สูงกว่า ประมาณฟอร์เตสเนี่ย
อืม เขาคงไปเที่ยวนอกแล้วไม่อยู่
จ้ะ
ประหยัดนะนะ จากห้องพันหกต่อคืนเนี่ยกันนะ
อืม
พันพันกว่าก็ได้ตั้งหลายคน
อืม
นอน
ดินเขาตอกให้อยู่
อยู่ฝั่งนี้น่ะ
โอเค
อยู่ให้น้องด้วยกัน
แม่จะนั่ง
รองเท้ามันไม่แรงถ้านั่งหัวก็ไม่ไหว
แต่ว่ากลางคืนแม่ก็จะ
ใช่ถ้านั่งหัว
ต้องเก็บของเข้าโอ้โห มันเลอะอะไร
ย้อมผม
เลย เนี่ยมันก็จะ เล็กครับแคบ
ใช่มันก็เล็กอยู่แล้วล่ะ
แต่ถ้ากาง tarp ก็อย่างเงี้ยจะสบาย
เดินดูสมองกันเดี๋ยวไม่พอมันบุ๊บกัน
สบายมัน มันก็มีอยู่
กี่อัน
tarp ก็
นะหนึ่ง
หนึ่งสอง
นับมันเลย
เดี๋ยวนะ
เผื่อไม่พอนะ
เชือกต้องสักแปดนะ เพราะว่า tarp นะเดี๋ยว
ไม่ทำอะไรนะ กัน อะไรฮะกันน้ำค้างก็ได้กลางคืนน่ะ
อย่างนี้เลยฮะ เอาไม่เร็ว
ไม้ตัวเนี้ย
แล้ววันนี้ผมมาเรือเสานะมาด้วย
เสาคือ เสาอะไร
เสาแขวนแต่ไอ
เตียง
เออ <laughs> ก็แรก ก็ตอนแรกนึกว่าแบบว่ามี
มีไฟ
มีไอเสาทับแล้วก็เหมือนที่กลางกับโมงแล้วก็แขวนที่เสาไง
อันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวได้ไปเอาของในรถ
ระบายอากาศ เนาะป่ะ
ยังเดี๋ยวพรุ่งนี้กันสิไปเก็บเต็นท์
วันนี้ก็อาจจะไม่ได้กางทับ นะครับ ชุดเล็กๆไป บรรยากาศนะริมน้ำ ครับ เดี๋ยวกลางคืนก็ต้อง เก็บสักหน่อยเพื่อป้องกันน้ำค้างอะอะไรนะ นะครับ พาเที่ยวชม บรรยากาศทั่วไปยาม เย็นนะครับตอนนี้ เท่าที่มองเห็นก็ฝั่ง ตรงข้ามก็เป็น ลานแคมป์เหมือนกันนะฮะแต่ตรงนี้จะเป็นที่สูงแล้วก็ทำ ทางลาดลงมันน้ำครับ นี่จะเป็นโค้งน้ำมา ครับ มุมที่สวยงามเลย จะไปตรงนี้เป็นที่ พื้นที่ส่วนกลาง นะครับมานั่งเล่นมา ตรงนี้บริเวณนี้ได้แล้วก็มาลงเล่นน้ำ ท่าน้ำขุนด่านป้ายไกลๆนะนะครับเขาเขียนให้ท่าน้ำขุนด่าน มีที่ห้อยโหนลงน้ำด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมาเล่นน้ำกันนะครับพรุ่งนี้มาเล่นน้ำกัน วันนี้เป็นวันจันทร์นะแต่ก็มี หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า เก้าเต็นท์สิบเต็นท์นะบรรยากาศอันนี้ไกลๆ ชมบรรยากาศ นะก็ดีครับสบายๆไม่แน่น โล่งๆครับ ถ้านับเป็นกลุ่มครอบครัวค่ะหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดครอบครัว ประมาณสิบเต็นท์แปดครอบครัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไป ชมห้องน้ำ ห้องน้ำก็มี สองจุดฮะตรงนี้ก็เป็นจุดบริเวณตรงกลางที่ว่า ใกล้ลานแล้วจะมีแถบด้านซ้ายทางด้านโน้นอีกแถบอีกฝั่ง นะครับ เราแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนนะชายหญิง ตรงนี้ซักล้างนะครับมีหลังคาด้วย สะดวก ซักล้างสะอาดดีฮะ ทั้งหมดก็หกนะฮะฝั่งละสาม จุดซักล้างภาชนะนะครับ เยี่ยมเลยหน้าฝนก็ไม่ต้อง กลัวเปียกเพราะว่า บางที่เขาก็เป็น ไม่มีหลังคา อันนี้ส่วนห้องน้ำชายนะครับฝั่งซ้ายมือนี้ห้องน้ำหญิง ครับ ก็มีเวร แปรงสีฟันล้างหน้า จกส่องหล่อ นะครับ ในห้องน้ำเป็นชักโครกนะครับ อ๋อมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ห้องนี้ก็เหมือนกันนะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ทำน้ำอุ่นสองห้องก็โอเคแล้วครับ นะฮะ ครับอันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นสองห้องนะครับ อ๋อ ที่แปรงฟันล้างหน้ามีสองฝั่งนะครับ สะดวก นะครับที่ปัสสาวะอีกโอ้หลายช่องครับ นี่เยี่ยมเลยฮะเยี่ยมเลย ห้องน้ำหญิงให้ ชมคร่าวๆกันนะครับห้องน้ำหญิงก็จะ กระจกบานใหญ่ๆหน่อยกว้างๆหน่อย นะครับแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้า น่าจะฝั่งนี้อีกแถบหนึ่งฮะน่าจะสิบห้องด้วยกัน ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ลานที่นี่เขาเป็นสัดเป็นส่วนนะฮะ จะมีเส้น แบ่งเป็นล็อกๆไว้เลย นะครับเห็นไหมไม่ มีปัญหากันเวลาคนมาเยอะ อย่างไรพื้นที่ล็อกเล็กล็อกใหญ่ก็โอ้โหเลือกเอาอย่างล็อกนี้ก็จะใหญ่นะ ครอบครัวสองเต็นท์สามเต็นท์นี่สบาย ครับ จริงๆก็ตั้งใจจะกางทาร์ปคลุมนะครับ แต่เนื่องจากคลายแล้วเรา จัดอุปกรณ์ใหม่กลับมาไม่ได้รวม หลังจากกลับจากวังน้ำเขียวอุปกรณ์มัน แยกย้ายกันไม่ได้รวมกันไว้ที่เดียวกัน ก็เลยทำให้มันอุปกรณ์วันนี้ มาไม่ครบ ครับก็เลย วันนี้ก็เลยไม่ได้กางทาร์ป ทาร์ปมาแต่ชุดสมอ อีกชุดหนึ่ง อยู่ที่บ้าน <laughs> ครับมันของสิ่งของกระจายกันอยู่หลังจากกลับไปวังน้ำเขียวครั้งที่แล้ว ก็เลยวันนี้เป็นแบบมินิมินิ ครับ อ่ะเดี๋ยวผม รับประทานอาหารมื้อเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าแล้วใกล้จะมืดแล้ว ปิ้งย่างแคมป์ หมูย่างแคมปิ้ง
หมดฉันมันหมดฉันซื้อฝากหมด
นี่ครับหมูย่างแคมปิ้ง
เพราะเรา
ปิ้งมาจากบ้านเลย
ไม่ถึง ไม่ชิ้น
นี่ครับหมูย่างแคมปิ้งเรา ตามคอนเซ็ปต์เลย นะ ปิ้งมาแต่เช้า
ดีแล้วแล้ว
กินได้ ทั้งวัน <laughs> เช้ายันเย็นเลยครับ
ไม่ไฟก็ดีเลยคุณ พ่อมีไฟ
มินิมินิ
เปิดไฟก็ยาก
หมูย่างครับ มื้อเย็นครับวันนี้ครับ หมูย่างแคมปิ้ง
เดี๋ยวกลางคืนไม่มีน้ำค้างแน่เลย ไม่มีน้ำค้างแน่
แต่ไม่น่าแรงนะ
ไม่รู้อ่ะตอนนี้เขาไม่ใช่ใช่ทาง
อืม
เขาลืมนาฬิกาอู้เสียง
อืม
เหมือนจะหนาวเลย
แน่นอนครับ
ทำให้มันหนาวจริง ทำให้มันหนาวหรือเปล่า
หมูย่างแคมปิ้งเรา กินหมูย่างเหมือนกินสเต็กนะ นี่ลูกค้าบอกมานะครับ ลูกค้าบอกชมมา พรีเมียม
มันน้ำชื่ออะไร
หอมกลิ่นพริกไทยเป็นเอกลักษณ์
มันน้ำเบียร์ เอาพ่อแม่ขวดเล็กมาแล้วไหม
อยากกินข้าวก่อนนะครับ
พ่อแม่คะขวดเล็กมาก็จะ
วันนี้ รับประทานมื้อเช้าแบบง่ายๆกาแฟขนมปัง มา ชมบรรยากาศเพื่อนบ้านนะ เมื่อคืนนี้เพื่อนบ้านเขา ดับไฟกันหมดเลย รู้ตอนที่ตื่นมาตอน ตีห้าแล้วนะครับเช้ามืดมาเข้าห้องน้ำเต็นท์ต่างๆเขาดับไฟกันมืดหมดเลยที่นี่ ไม่มีไฟกระพริบไฟอะไรเลย เหลือแต่เต็นท์เรามีไฟกระพริบอยู่เต็นท์เดียวเอง
ไม่ใช่เดินตรงนั้น เขาได้เดินตรงนู้นน่ะ เดินไปตรงนู้นมาที่เขาเดินมาได้
อืม
ได้เดินไปตรง
อืม
ตรงนั้น
พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวครับ คืนอากาศ ดีครับเช้านี้ก็ดีครับ สบายสบายเย็นน้อยๆไม่ถึงกับหนาว ครับ จุดปลั๊กไฟเขา มี เยอะเลยสะดวกสบาย อ่านี่เต็นท์ดำ Black Dog Black Dog ใครที่ชอบใส่ ใส่ดำนะครับ นี่เขาชมเอา เอาอ๋อนี่หมูกระทะ อันนี้เขามีบริมีบริการหมูกระทะ ตรงนี้เป็น มีเต็นท์โดม ก็สวยดีครับ บริเวณนี้เป็น เป็นบริเวณที่ห้ามกลางเป็นพื้นที่ส่วนกลางให้คนมาสันทนาการ นำของมานั่งกินได้นะมีโต๊ะให้นั่งเอามา เล่นน้ำกันนะฮะ นี่อันนี้เต็นท์โดมเต็นท์โดม ครับ อันนี้ก็อีก อีกครอบครัว ครับ มีสามสี่หลังเลย ชมพื้นที่ส่วนกลางกันนะครับ จุด กว้างขวางอยู่นะครับบริเวณนี้ที่จะมา ลงเล่นน้ำตรงนี้เดี๋ยว มาดู เขามี อะไรน่าสนใจมั่งอ่ามีที่ปีนด้วย ถ้าหน้า น้ำน้ำเยอะๆก็ โดดเล่นน้ำอันนี้น้ำไม่เยอะอย่าไปโดดนะครับ แต่เขามีที่โหนให้นะครับ โหนพอสนุกสนานโหน ปล่อยตัวเล่นน้ำ นะครับไม่ทราบมองเห็นไหมฮะ คงจะพอเห็นนะฮะเนี่ยมี มี ไว้ให้โหนสองสามอันนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำน้อยนะฮะ อย่าไป โหนสูงปล่อยแรงนะ เดี๋ยวสายๆก็จะปล่อยน้ำเห็นเขาบอกว่าเทศกาลตรุษจีนคนมาเที่ยวเยอะเดี๋ยวเขื่อนเนี่ยปล่อยน้ำเมื่อเมื่อวานเย็นมาก็ มีน้ำเยอะอยู่เล่นได้อยู่นะครับ ต้องรอเขาปล่อยน้ำมา ปกติจะปล่อยน้ำศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะน้ำจะเยอะนะที่ลานครับบอก วันเวลาน้ำจะน้อยแต่นี่เนื่องจากเทศกาลตรุษจีนเดี๋ยวเขาจะปล่อยน้ำมาให้ แต่ตรงยายเภาแคมป์นี่ก็พอมีนะน้ำ เนี่ยฮะบริเวณแอ่งเนี่ยเล่นน้ำได้สบาย ครับ นี่ครับให้ดูก่อนนะครับถึงจะมา ไม่ตรงวันก็ พอจะเล่นน้ำได้อยู่นะครับ อันนี้ทางลงฮะ ทำไว้อย่างดีนะครับ เช้ากินกาแฟขนมปังแล้วนี่ กินโจ๊กกันสักคนละถ้วยครับ เดือดแน่
ก็ต้องคนออกให้มันก่อน ไม่ต้องคน
คนดิ
ไปให้มัน
เดี๋ยวคอยสักสามนาทีครับก็จะได้รับประทาน โจ๊กร้อนๆเช้านี้ครับ แค่นี้พอ <laughs> ให้ได้เล่นตอนนี้ไม่ไหว หนาวหนาว ครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า มาติดตามกันอีกทีว่าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ